สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบ มาค่ะ กินอาหารเช้ากับแม่บัวคือเก่า มื้อนี้แม่บัวมีป่นจี้โปม หรือจิ้งโก่ง หรือว่าจี้ล้อ ภาคกลางก็ว่าจิ้งโก่ง บางบ้านก็เอิ้นจี้โปม บ้านแม่บัวเอิ้นจี้ล้อ เอาไปคั่วแล้วก็มาตำค่ะ ตำป่น กินกับผักค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวกับป่นจิล้อกับแม่บัว อันนี้เป็นผักกันจอง กันจองเล็ก ถั่วพูแม่บัวซื้อมาอีก 5 บาท เมื่อวานกินหมดแล้ว ผักกันจองบ่เบิด 10 บาทมันได้หลาย อันนี้เป็นถั่วฝักยาว ที่มันแก่ แม่บัวเอามานึ่งกินเม็ด อร่อย เม็ด มันๆ แซ่บๆ มาเด้อค่ะ หมู่กองอ้ายน้อง เพื่อนเอฟซีทั้งหลาย ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ผู้ใดกินนั่นจี้โปมเป็น มากินกับแม่บัวเลยค่ะ มากินเป็นหมู่แม่บัว แม่บัวบ่มีหมู่กินข้าว ลูกชายสุดหล่อของแม่บัวอยู่ทางหาดใหญ่อันดับหนึ่งเลย รักและก็คิดถึงเป็นห่วงด้วยค่ะ กินจี้โปมเป็นบ่ มากินกับแม่บัวค่ะ คุณลูกสาวสุดสวย กินเป็นไหมคะ จี้โปม มาเลยค่ะ แม่บัวตำป่น เมื่อวานแม่บัวทอด กินทั้งวัน ไม่ได้ป่นเมื่อวาน แต่ไม่ได้ถ่ายลง แม่บัวเอาไปทอดช่วงเที่ยงๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปช่วงบ่าย เป็นจี้โป่มที่เขาขุดมาจากรู ไม่ได้ต่อมาจากไฟ ขุดมาจากรูนี่มันสิแซ่บค่ะ จะมีเฉพาะเดือนนี้ค่ะเดือนหน้าก็หมดแล้ว หน้าก่อนเกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวข้าวเบา ชาวบ้านเขาจะไปขุด ขุดอยู่ท้องนาค่ะ มาขายตัวละ2 บาท ก็จะทำมาเป็นถุง ถุงละ50 บาท ถุงละ100ก็ว่าไปนับตัว เมื่อวานแม่บัวไปตลาดแลง ไปถ่ายเอายายอ้อยหรือว่ายายอรุณ ไข่บุตร แกอยากให้ทำให้ อยากให้ลงคลิป แกคิดถึงลูกคิดถึงหลาน อยู่เกาะพระพาย จังหวัดราชบุรี แกคิดถึงแต่แกไปหาไม่ได้แกแก่ 73 แกก็ไปรับมะพร้าวแตงมะละกอ มาขาย ได้กำไรลูกละ3 บาท ขี่จักรยาน สงสารแกก็เลยลงคลิปให้แก ขอกราบขอบพระคุณ FC ทั้งหลายที่กดไลค์กดแชร์ให้ที่สงสารยายอ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สงสารกันคนแก่เหมือนกัน แกยังว่ามีลูกแต่ลูกไม่ได้อยู่ด้วย แต่แม่บัวไม่มี ยิ่งจะลำบาก ทำป่นทำแจ่วกินก็ได้กินผักสดเยอะหน่อยค่ะ อ่อนค่ะ ถ้าเอาไปลวกไปนึ่งยิ่งแซ่บค่ะ มันจะออกหวาน พันธุ์เล็กนี่มันจะแซ่บกว่าพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่เขาจะอวบ รสชาติจะจืดกว่า แต่อันนี้รสชาติแซ่บกว่า เอาไปแกงก็ได้ค่ะ แกงใส่ปลาแซ่บ ลูกชายกับลูกสาวแม่บัวตื่นหรือยังน้อ มาเด้อค่ะ กินข้าวกับแม่บัวเด้อ หรือว่ากินเห็ดอิ่มแล้ว <coughs> อิ่มอยู่หลายวัน <laughs> ได้กินเห็ดจากเมืองสวีเดน หวานใจสุดที่รักส่งมาให้กิน ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ